โอ้บ่ฮ้อนปานใดค่ะ ย่านเพิ่นนอกเนาะค่ะแต่ว่ารุ่นนี้เพิ่นสิเตือนค่ะเพิ่นสิบ่ฮ้อนวูบมาทีเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวยายใส่กระเทียมเจียวไปก่อน กระเทียมเจียวยายก็ซื้อของไหลที่แบบสำเร็จเนาะค่ะเพิ่นบ่อมน้ำมันยายว่า คัน ยายเจียวเองสิอมน้ำมันค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยเนาะ นี่ค่ะต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยโอ้ขอโทษขออภัยแล้วค่ะเด้อ เฮียสะเฮียไส้ นี่ค่ะ มื้อเย็นก็กินอีกรอบค่ะ ทำที่เดียวเลยค่ะ พี่นี่เพิ่นชอบ หอมหลายๆค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ เดือดแล้ว ฮ้อนอีกเที่ยเดียวก็เอาแล้วจ้ะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ12ท่าน ค่ะพลัง ลมบนดวงตาบนน้ำเนาะค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะ พัดจังสีอันนี้ ยายมือหนักค่อยๆปักข้อ หมูสับเนาะค่ะ หมูสับหมูสับ ทำให้พี่สาวเพิ่นก่อนค่ะ เห็ดหอมนิดหน่อยเพิ่นว่าบ่เอาเห็ดหอมหลายฟันเพิ่นบ่ดีเพิ่นว่า ยายหาหมูสับให้เพิ่น หมูสับแครอทเนาะค่ะ โอ้พูนเลยค่ะ พูนเลยพูนเลยลูกชิ้นอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ สองตายายแบบนี้ คนละถ้วยละถ้วยเด้อคุณพี่ มาจ้ามาจ้าคนละถ้วย ค่ะ ซดน้ำ จืดๆซดน้ำคล่องคอค่ะคันเข้มแล้วก็ซดบ่คล่องคอดอกจ้ะ คันผู้ใดอยากกินรส เข้มข้นกว่านี้ก็ให้เพิ่น เติมเอาเนาะค่ะ เติมเครื่องเอาแต่ยายนี่บ่ปรุงหยังเด้อค่ะ กินแบบนี้ล่ะค่ะยาย สิบ่กินรสจัดค่ะ กินรักษาสุขภาพล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณพี่ๆทุกท่าน ที่ยังอยู่นำค่ะ ผู้ใดมีการมีงานก็ไปเด้อจ้ะ เอาตามสะดวกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กิน3คนก่อนเนาะค่ะ แล้วผู้ใดมาทีหลังก็จัง ว่ากันไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายสิใส่พริกไทยหน่อยนึงเนาะค่ะ โรยด้วยพริกไทย เป็นอันว่าเสร็จเนาะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันค่ะ พี่ๆจ้า นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นมักกะโรนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวทักทายพี่ๆเพิ่นก็เอาไปเสิร์ฟเนาะค่ะ อันนี้ของพี่เพื่อนบ้าน อันนี้ของตายายเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยายเล็กเฮาเนาะค่ะ Hello my friend thank you ขอบคุณค่ะยายเล็กจ้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ยายเล็กก็ทักทายคุณโกศลเนาะค่ะก็สมควรแก่เวลาเนาะค่ะอู้กินเวลาไป54นาทีเลยค่ะ เกือบชั่วโมงค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อนี่จ้ะยายก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ กินหอมน้ำซุปเนาะค่ะ กินหอมน้ำซุปกินหอมพริกไทยค่ะนี่จ้ะเรียบร้อยแล้วค่ะ คนละถ้วยละถ้วยบายนี่เนาะค่ะ ค่ะยายก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณคุณน้ำพรขอบคุณคุณยายเล็ก ขอบคุณเพื่อนต่างชาติ ขอบคุณคุณหนุ่มอุบลเนาะค่ะ ขอบคุณคุณพรไพศาลเนาะค่ะ ขอบคุณคุณเสน่ห์ขอบคุณแม่นิ้ว ขอบคุณคุณแนนซี่ แล้วก็อีกหลายๆท่านเนาะค่ะยายอาจจะจำได้บ่เบิดเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะยายก็ขอลงจบไลฟ์แต่เพียง